สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับ แล้วก็เจอผมอีกเช่นเคย เอกสายหมุนนะครับ หายหน้าหายตาไปประมาณหลายวันเลยเพราะว่างานยุ่งนะครับ แล้วก็มีงานฮอนะครับที่ผมจะต้องทำนะครับ ในตอนนี้นะครับก็จะมีตัว 380 ที่เป็น 3 เบสนะครับ ลำนี้ก็มีปัญหาในเรื่องของกล่อง H1 เดี๋ยวจะเปลี่ยนกล่องให้ใหม่นะครับ ลูกค้าก็ส่งฮออีกลำหนึ่งมานะครับ เป็นตัว 450L นะ เป็นของ Glass นะครับ เป็น Glass 450L นะครับ เดี๋ยวส่งมาแล้วก็จะซ่อมเซตแล้วก็บิน แต่ว่าลำนั้นจะเป็นกล่อง K-bar นะครับ แต่ว่าลำนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนกล่องใหม่ให้นะครับ เปลี่ยนกล่องใหม่ ลูกค้าส่งกล่องมา แล้วเดี๋ยวจะมาเซตเข้ากับตัวนี้นะครับลำนี้ก็ขายได้แล้วนะฮะผมก็ไม่ได้ลงโพสต์เลยนะฮะก็ขายได้แล้วแล้วก็มีลูกค้าโอนตังมาแล้วนะครับสำหรับลำนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ เดี๋ยวจะเซตให้แบบนิ่งๆเลยนะครับสำหรับลำนี้นะครับ กับตัว 380 อันนี้เป็นลำมือสองนะครับ แล้วก็มีตัว Forza 450 นะครับ Forza 450 ตัวยึดขาสกีกับเฟรมข้างล่างนะครับมันมีหักข้างหลังนะครับ แต่ขาสกีไม่เป็นอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนตัวนี้ให้ผมนั่งเช็คแล้ว แล้วก็ main gear เนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะครับ servo ก็ปกตินะครับ เดี๋ยวจะเอา ball link ใส่แล้วก็เซตบินนะครับ เดี๋ยวผมจะหงายท้องให้ดูเบาๆนะครับ อันนี้เป็น blade เป็น RJX นะครับ เป็น blade RJX ของลูกค้า ก็กล่อง BeatX นะครับ ก็โทรมาว่าเสียหายอะไรบ้าง ก็ดูแล้วก็จะมีแค่ blade นะครับ spindle main shaft ก็ไม่เป็นอะไรนะฮะ เดี๋ยวผมขอดูตัว spindle หน่อยนะครับ ไม่แน่ใจเพิ่งแกะกล่องมาเมื่อกี้นี่เองนะฮะต้องหาครีมอีกเดี๋ยว main shaft ดูไม่น่าคดนะฮะ เดี๋ยวมาดู spindle กันอีกทีนะครับว่ามันคดหรือเปล่านะฮะสำหรับ JR Forza ลำนี้นะฮะ ไม่คดนะฮะก็เปลี่ยนแค่เบสอย่างเดียวนะครับแล้วก็เดี๋ยวเซต แล้วก็บินเดี๋ยวผมจะหงายท้องให้ดูเลยลำนี้นะครับใช้วิทยุเป็น AT9S นะครับ ก็คือ Radio Link นี่ครับตัวนี้ครับ Radio Link AT9 นะครับ กับ Forza ลำนี้นะครับของลูกค้าเดี๋ยวผมจะเซตบินแบบหงายท้องเบาๆให้ดูนะครับ ลำนี้ แล้วก็ มีอีกลำหนึ่งนะครับก็อยู่ในช่วงของการเซตนะครับ มันก็จะ ไปบินตกมานะครับ ก็คือลูกค้าเนี่ย ตอนแรกผมเซตวิทยุไปให้แล้วนะฮะบินได้แล้วล่ะเป็นปกติแล้วล่ะ แต่ทีนี้ก็คือว่า <laughs> ลูกค้าเอาวิทยุไปให้เพื่อนยืมนะฮะ แต่ทีนี้เพื่อนไม่ได้สร้างลำใหม่ ก็ไปตั้งค่าลำที่เล่นกับหอลำนี้นะครับ พอไปเปลี่ยนสวิตช์เป็นตัวนู่นนี่นั่นก็ให้กลับจะให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมมันก็จำไม่ได้นะครับก็เลยมีปัญหาตอนนี้ก็คือ ผมก็เซต เปลี่ยน spindle main shaft แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวว่าจะเซตนะครับแต่ทีนี้พอผมเสียบแบตเนี่ยมันขึ้นเป็นไฟสีเหลืองค้างตลอดเลยนะฮะ ก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าเป็นที่อะไรอาจจะต้องมีการมาเซตใหม่นะครับ Receive ก็บายเรียบร้อยแล้วนะฮะ เนี่ยพอสวิตช์ขึ้นนะครับ พอสวิตช์ขึ้น สุดมันก็เป็นเหลืองกระพริบนะครับปกติมันต้องเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับ เนี่ยปกติต้องเป็นไฟสีน้ำเงิน แล้วก็สับมาตรงกลางเนี่ยมันก็เป็นเหลืองกระพริบอีกนะครับแต่สับมาตรงล่างก็คือชมพูก็คือเป็นการกลับบ้านนะครับ แต่ตรงนี้เป็น arm motor นะครับ เนี่ยก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมอาจจะต้อง มีการเซต ใหม่นะครับแล้วก็ calibrate ใหม่ นะครับยังเป็นเหลืองกระพริบตลอดเลยนะฮะ เดี๋ยวลองเสียบใหม่ดูนะฮะ มันไม่เป็นน้ำเงินเดี๋ยวผมจะต้องเข้าคอมใหม่นะครับแล้วก็เซตใหม่ เดี๋ยวดึงแบตออกก่อนนะฮะ ครับก็ ยังไม่หนีหายไปไหนนะฮะก็เดี๋ยวผมว่าจะเซตลำนี้เป็น H1 3 เบสนะครับ เดี๋ยวรอกล่อง H1 มาก่อนนะครับ ตัวนี้จะมันมีปัญหานะฮะ มีปัญหาเซตแล้วเซตอีก calibrate แล้ว calibrate อีกก็ไม่ได้นะครับ ก็เลยเดี๋ยวว่าจะต้องเปลี่ยนกล่องใหม่นะครับส่วน Forza ลำนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับเซตบิน แล้วก็สำหรับ เพื่อนๆคนไหนนะครับฟินตั้งหักไหมเนี่ย ฟินตั้งไม่หักนะครับแต่เกือบหัก ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากได้เฮลิคอปเตอร์สักลำนะครับตอนนี้ก็มีคนมา ถามกันหลายคนนะครับ เกี่ยวกับฮอ X360 นะครับ Forza นะครับเราจะเล่น2ตัวนี้ เราจะเล่นตัวไหนดีนะครับ ก็ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ มีเพื่อนๆสมาชิกชาว FC นะครับ ก็มาให้ผม ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องของฮอที่จะเอามาขายนะครับ นี่ผมดูในไลน์แล้ว มันจะเป็น มันก็จะมีในส่วนของเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไปนะฮะถ้าใครที่อยาก ได้ฮอไซส์ประมาณ700นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไปโทรไปติดต่อสอบถามกันเองนะครับ ก็จะมีตัว กาอุย มีตัวไซส์700นะครับ นี่ครับตัวนี้ครับ ไซส์700เป็นของค่ายอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าชุดไฟโหเทพมาก มอเตอร์สกอร์เปียนนะครับเนี่ยครับ speed Hobbywing 200 แอมป์ แล้วก็พวกชุดไฟต่างๆเนี่ย ก็ค่อนข้างจะเทพนะฮะ ก็บอกว่าขายเหมาพร้อมกล่อง V-bar นะครับ 220,000 นะครับ 225,000 บาทนะครับลำนี้ แม่เจ้าก๊อบบินนะครับก๊อบบินเนี่ยครับ ใครที่สนใจอยากได้ฮอมือสองในไซส์700ราคาแบบนี้นะครับ ราคาเป็นแสนนะฮะราคาเป็นแสน อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกเบอร์นะฮะเพื่อนๆโทรไปสอบถามกันเองอันนี้ผมมาเป็น ล่ามให้กับเพื่อนๆนะครับถ้าใครสนใจเพราะว่าฮอเขาไม่ได้ส่งมาให้ผมนะฮะฮอเนี่ยไม่ได้ส่งมาให้ผมแต่เขาให้ผมเนี่ยคือ ช่วย บอกประกาศนะครับว่าเขาเนี่ยมีฮอมือสองหลายหลายลำเลยนะครับ แต่ว่าลำแต่ละลำเนี่ยก็จะเป็นไซส์700นะครับก็เบอร์โทร 0628789198 นะครับยังไงก็ใครสนใจก็โทรไปหาเจ้าตัวเขาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูฮอนะ อันนี้เขาไม่ได้ส่งมาให้ผมนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดู น่าจะเป็นก๊อบบินนะครับ ชุดไฟเทพมากนะฮะ พอดีพี่เขาได้รับประสบอุบัติเหตุนะครับก็ฮอเบสมาฟันแขนนะครับกระดูกแตกนะครับ แต่ก็รักษาตัว แล้วนะฮะ ครับโอเคถ้าใครที่สนใจนะครับก็โทรติดต่อ คนนี้ได้เลยนะครับที่เบอร์ 0628789198 นะครับเป็น ประชาสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆนะครับลองโทรไปสอบถามดูนะฮะ ก็สำหรับในคลิปวันนี้นะครับก็งานก็เดี๋ยวผมจะต้องลุยเจ้าตัว JR Forza นะครับ แล้วก็จะบินแบบเทสแบบหงายท้องตีลังกาให้ดูนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวว่าจะต้องไปเซตในคอมใหม่แล้วก็ตัว 380 รอกล่อง H1 แล้วก็มีของกลาสมาให้ทำอีกทีหนึ่งนะครับและส่วนลำใหม่ๆที่ มีคนโทรมาถามแล้วล่ะเยอะหลายคนนะครับ จะให้ประกอบ X360 นะครับเรามีบางคนก็สนใจรีวิว 380 420 ก็มีมาถามกันหลายคนถ้ายังไงก็ถ้าใครที่สนใจ นะครับก็ ติดต่อสอบถามได้นะที่เอกสายหมุนนะครับเบอร์โทร 0827467670 เนาะ ก็สำหรับในวันนี้เดี๋ยวผมขอตัว ลุยเจ้าตัว Forza ก่อนนะครับลาไปก่อนนะครับดึกแล้ววันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเอกสายหมุนนะครับขอบคุณมากๆเลยเช่นกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ